ครับสวัสดีนะครับนักลงทุนทุกท่านนะครับวันนี้นะครับทางหลักทรัพย์บัวหลวงของเรานะครับก็มีประเด็นร้อนนะครับเกี่ยวกับหุ้น YGG นะครับมาพูดให้ฟังนะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเห็นว่าราคาหุ้นเนี่ยถ้าใครที่มีหุ้นมาก่อนหน้านี้แล้วอยู่ในพอร์ตเนี่ยเปิดมาตกใจนะครับหุ้นติดลบไปกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวแดงเถือกเลยนะครับแล้วก็ถ้าใครที่ไปดูในกราฟ Aspen eFinance อะไรพวกนี้นะครับหุ้นกระโดดขึ้นมาปิด ceiling เลยนะครับตกลงมันเกิดอะไรขึ้นแน่นะครับวันนี้เราอยู่กับนักวิเคราะห์กลุ่ม tech แล้วก็ตัว YGG นี่เลยนะครับคุณณพลใจแสนนะครับก็พี่แบงค์ช่วยอธิบายให้ฟังนิดนึงครับว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี่มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครับ เชิญเลยครับพี่แบงค์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็สวัสดีนักทุนนักลงทุนทุกท่านนะครับ ก็ต้องเรียนว่าก็มีความสับสน มึนงงกันสำหรับนักลงทุนหลาย ๆ ท่านนะครับ ในราคาของตัว YGG ในวันศุกร์ที่มันเกิด เอ็กซ์ เอ ขึ้นนะครับ ก็ เอ็กซ์ เอ เนี่ยก็จะมีรวมทั้ง เอ็กซ์ ดี หุ้นปันผลนะครับ ตัว อาร์ โอ แล้วก็ตัวการออก Warrant ด้วยนะครับทำให้ราคาหุ้นเนี่ยมันก็ dilute ลงมาค่อนข้างเยอะจากราคาปิดก่อนหน้า แต่ถ้าเราไปดูกันจริง ๆ แล้วเนี่ยราคาวันศุกร์เนี่ยปิด ceiling เนี่ยมันปรับตัวเพิ่มขึ้นมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำไปนะครับ ทีนี้ ผมก็เลยอยากจะถือโอกาสนี้นะครับในการอธิบายว่าราคาตามทฤษฎีก่อน เอ็กซ์ เอ หลัง เอ็กซ์ เอ เนี่ยมันควรจะเป็นยังไงนะครับเผื่อนักลงทุนทุกท่านเนี่ยจะได้นำไปใช้ในกรณีเคส การเกิดขึ้นอาจจะมีหุ้นแบบนี้เกิดขึ้นอีกในอนาคตข้างหน้านะครับ แต่ว่าถ้ามาพูดกันอธิบายกันปากเปล่าเนี่ยคงคงยากที่จะยากที่จะนึกภาพตามผมเลยขออนุญาต พูดไปตาม ตัวเลขตัวภาพสไลด์ที่ที่ทำมาให้นะครับว่าภาพการคำนวณต่างๆเนี่ยมันมาที่มาที่ไปเนี่ยมันมียังไงนะครับ ก็ผมขออนุญาตเริ่มที่ส่วนแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวราคาก่อน เอ็กซ์ เอ เราก็จะเห็นว่าราคาปิดวันพฤหัสเนี่ยมันอยู่แถวๆสัก สามสิบหกจุดเจ็ดห้า อันนี้ผมขออนุญาตตั้งสมมติฐานว่าเราถือหุ้น YGG อยู่หมื่นหุ้นนะครับ มูลค่าต้นทุนของพอร์ตเราเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก สามแสนหกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ นี้เรามาไล่กันทีละ step ว่า ราคาหุ้น dilute แต่ละ step เนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้าง step แรกเลยก็คือตัว เอ็กซ์ ดี ก็คือการออก Stock Dividend นะครับที่ ratio เนี่ย สองจุดเก้าศูนย์ ต่อ หนึ่ง เนี่ยมันก็จะทำให้ เรามีจำนวนหุ้นที่เป็น Stock Dividend เนี่ยเข้ามาอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ หุ้นเข้ามาในพอร์ตของเรา ราคาหลังจากการ dilute ตัว Stock Dividend เนี่ยควรจะเป็นเท่าไหร่ อันนี้ผมก็โชว์วิธีการคำนวณให้ ก็คือเอาราคาปิดวันพฤหัสนะครับ คูณด้วยจำนวน Market Cap หุ้นเดิม อันนี้จะเป็น Market Cap เดิมนะครับ ก็คือคูณ สองจุดเก้าศูนย์ อันนี้คือคูณจำนวนหุ้นเดิม แล้วหารด้วย สามจุดเก้าศูนย์ ตัวเนี้ยมันก็เกิดจาก สองจุดเก้า หุ้นเดิมกับ หนึ่ง หุ้นใหม่ที่ได้เข้ามา มันก็จะเป็น สามจุดเก้า เป็น Market Cap ใหม่ตรงนี้ มันก็จะเป็นราคาหลัง เอ็กซ์ ดี ที่มันควรจะเป็นก็คือ ยี่สิบเจ็ด จุดสามสาม ซึ่งพอเอามาคูณกับจำนวนหุ้นใหม่ แล้วก็จำนวนหุ้นเดิมที่มีอยู่ในพอร์ตเราตอนนี้เดิมมีหมื่นหุ้น บวก Stock Dividend อีก สามพัน กว่าหุ้นเนี่ย พอคูณกันแล้วเนี่ยมันจะได้มูลค่าพอร์ตที่มันเท่าเดิมพอดีนะครับ ก็คือ สามแสนหกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย แต่ว่าราคาหุ้นมันจะถูก dilute ลงไป นี่เป็นตัวแรกในการ เอ็กซ์ เอ ก็คือตัว เอ็กซ์ ดี ที่เกิดขึ้น step ที่สองเนี่ยก็คือในเรื่องของตัวการ อาร์ โอ ที่สัดส่วน หนึ่ง หุ้นเดิมต่อ สอง หุ้นใหม่ แล้วก็ต้องจ่ายเงินเพิ่ม ห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้นในการที่จะใช้สิทธิ์ตรงนี้นะครับ เรามาดูว่าหุ้นใหม่ที่เราจะได้จะเป็นเท่าไหร่ เดิมเราถืออยู่ หนึ่งหมื่น หุ้น อันนี้ไม่รวม Stock Dividend นะครับ ถ้าเราใช้สิทธิ์เนี่ยเราจะได้หุ้นใหม่เพิ่มขึ้นมาอีก สองหมื่น หุ้น ก็คือตามสิทธิ์ หนึ่งต่อสอง ที่ผมเรียน เพราะนั้นหุ้นทั้งหมดที่มีตอนนี้หลังจาก อาร์ โอ แล้วเนี่ยเราจะได้เป็น สามหมื่นสามพันสี่ร้อยสิบสี่ หุ้น รวมทั้งหุ้นเดิม หุ้น อาร์ โอ แล้วก็ Stock Dividend ที่เข้ามาด้วย และเราจะต้องจ่ายตังค์เพิ่ม จากการใช้สิทธิ์ อาร์ โอ เนี่ยก็คือ หนึ่งหมื่น บาท ก็คืออ่าหนึ่งหุ้นเดิมอ่าสองหุ้นใหม่ สองหุ้นใหม่อ่าก็ต้องจ่ายประมาณสัก หนึ่ง บาท เพราะว่ามี สอง หุ้นนะครับ เราได้เข้ามาก็จะต้องจ่ายประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของตัว ต้นทุน รวมเนี่ยมันก็จะขึ้นมาแล้ว เพราะว่าเดิมเรามีต้นทุนอยู่ สามแสนหกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ตอนนี้ต้องจ่ายเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาท ก็จะทำให้ต้นทุนรวมของเราเนี่ยมันกลายเป็น สามแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท นี้ก็เอามาหารตรงๆเลยครับจำนวนหุ้นมูลค่าพอร์ตในตอนนี้หารด้วยจำนวนหุ้นทั้งหมดที่มันเพิ่มขึ้นก็เอา สามแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เนี่ยหารด้วย สามหมื่นสามพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ มันก็จะได้ ราคาต่อหุ้นใหม่ที่เป็นต้นทุนใหม่เนี่ยที่ สิบเอ็ดจุดสองเก้า ซึ่งถ้าเราไปสังเกตเนี่ยราคา สิบเอ็ดจุดสองเก้า เนี่ยมันก็คือราคาที่โชว์ใน Streaming โชว์ใน e-finance โชว์ใน Aspen นะครับ นี่ก็คือที่มาที่ไปที่ผมพยายามอยากจะอธิบายให้ฟังว่า สิบเอ็ดจุดสองเก้า เนี่ยมันมายังไง สุดท้ายเรื่องที่สามก็คือการ เอ็กซ์ ดับเบิลยู หรือการแจก warrant ด้วย ซึ่ง warrant เนี่ยอาจจะมีความซับซ้อนนิดนึงเอ่อ warrant เนี่ยแจก สี่ต่อหนึ่ง แต่ สี่ต่อหนึ่ง เนี่ยเลขสี่เนี่ยมันจะเอาเฉพาะ หุ้นที่คนที่ใช้สิทธิ์ อาร์ โอ เนี่ยถึงแจกตัว warrant ตรงนี้นะครับ เพราะนั้นเราใช้สิทธิ์ อาร์ โอ ไป สองหมื่น หุ้น เราก็จะได้ warrant เข้ามา ห้าพัน หน่วย ที่ราคา exercise สิบสอง บาท ซึ่งถ้าเราเทียบดู ราคา ทฤษฎีของราคาหุ้นแม่เนี่ยที่ สิบเอ็ดจุดสองเก้า warrant exercise ที่ สิบสอง บาทเนี่ยมันก็เหมือนกับ warrant อาจจะไม่มี value มันเป็น out of the money นะครับ แต่ว่าจริงๆ แล้วตามทฤษฎี Black-Scholes เนี่ยมันก็ยังมี time value of money อยู่เพราะฉะนั้นเราลองเอาเข้าไปคำนวณ Black-Scholes เนี่ยก็คิดราคาคร่าวๆของ warrant อยู่ที่ประมาณสัก บาทห้าสิบตังค์ ที่ราคา สิบเอ็ดจุดสองเก้า ในราคาหุ้นแม่นะครับ ก็จะได้ value ของตัว warrant เนี่ยออกมาที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาท นั้นคนที่ถือหุ้น YGG อยู่วันศุกร์เนี่ยเขาก็จะไม่ไม่ได้รับตัว warrant แล้ว เพราะนั้นเราก็จะต้องเอา warrant เนี่ยไปหักออกจากมูลค่าพอร์ตของเราที่ควรจะเป็นนะครับ เพราะนั้นมันก็จะอยู่ที่ประมาณสัก สามแสนเจ็ดหมื่น บาท ซึ่งหารจำนวนหุ้นที่เรามีแล้วเนี่ย YGG ราคาที่ควรจะเป็นเนี่ยหลัง เอ็กซ์ เอ เนี่ยมันก็เลยจะอยู่ที่ประมาณสัก สิบเอ็ดจุดหนึ่ง บาท นี่ก็เป็นที่มาที่ไปแล้วก็การคำนวณ คร่าวๆของราคาทฤษฎีหลัง เอ็กซ์เอนะครับ
ครับทีนี้ราคาที่ควรจะเป็นเนี่ยสิบเอ็ด บาท แต่ว่าราคานี้ปิดไป สิบสี่ บาทกว่า ceiling เลยนะครับ ตรงเนี้ยระยะระยะสั้นนี่มองยังไงครับพี่แบงค์ในแง่ของตัว valuation เอง หรือว่าภาพของราคาที่ขึ้นมาตรงเนี้ยมันมันแพงหรือยัง หรือว่าเรามองในมุมไหนได้บ้างครับ เดี๋ยวรบกวนแชร์ตรงนี้นิดหนึ่งครับ
โอเค ผมขอลงไปในส่วนของตัวปัจจัยพื้นฐานก่อนแล้วกันนะครับ ว่าราคาที่ปิดวันศุกร์เนี่ยมันมองเป็นอะไรยังไงได้บ้าง ซึ่งวันนี้เราก็มีการออกรายงานตัว YGG ออกมานะครับ แล้วก็ base case ของเราเนี่ยเรามองกำไรปีนี้จะโตมาสัก สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้า base case เลยเนี่ยมันก็อยู่ที่ประมาณสัก เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่มีโอกาสไปได้ นี้เรามาคุยกันตรง base case ก่อน ก็คือ case เอ่อ เป็น base เป็นปัจจัยพื้นฐานที่เรามองกันเนี่ย ราคาที่ปิดเมื่อวันเมื่อวันศุกร์เนี่ย เอ่อมันจะคิดเป็นตัว พี อี เนี่ยสูงถึงประมาณสัก ห้าสิบเก้า เท่า อันนี้ไม่รวม warrant นะครับ ถ้ารวม warrant ไปด้วยเนี่ย มันจะสูงถึงประมาณสัก หกสิบแปด เท่า ก็ถือว่าเป็น พี อี ที่ค่อนข้างสูง พี อี จี เนี่ยขึ้นไปอยู่ระดับ หนึ่งจุดสาม เท่าถึง หนึ่งจุดสี่ เท่า ถามว่าอ่าทำไมมันมันมันถึงคิดอะไรยังไงก็ง่ายๆเลยครับ เดิมมี หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านหุ้นนะครับ มีหุ้น ใหม่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย มันกลายเป็น หกร้อยสอง ล้านหุ้น ตัว อี พี เอส ก็จะโดน dilute ลงมาเป็นธรรมดานะครับ แล้วถ้ารวม warrant เข้าไปอีกเนี่ย ที่ถ้าถ้ามีการใช้สิทธิ์ทั้งหมดเนี่ย มันก็จะขึ้นมาอีกประมาณสัก เก้าสิบ ล้านหุ้น อันนี้ก็จะเป็นเป็นภาพของการคำนวณตัว พี อี พี อี จี ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าดูใน base case เนี่ย เราก็จะเห็นว่า valuation ตรงนี้ไม่ได้ถูกละ ค่อนข้างแพงด้วยซ้ำไป แต่ผมก็ประเมินไว้นะครับว่า YGG เขายังมีปัจจัย upside หนุนหลายๆตัวนะครับ ก็ยังมี upside ต่อมาการกำไรของเราอีกประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากทั้งในเรื่องของตัวโปรเจกต์เกม จากทั้งในเรื่องของตัวโปรเจกต์ Metaverse ซึ่งเรายังไม่ได้ใส่เข้าไป เพราะว่าเรื่องพวกนี้มันคิดว่ามันเร็วไปที่จะใส่เข้าไป เกมเนี่ยบางทีเราอาจจะต้องเห็นเกมทยอยออกมาก่อน แล้วก็เขาทำได้เท่าไหนอย่างไรบ้างนะครับ เราอาจจะประเมินตั้งแต่เกมยังไม่มาเนี่ยอาจจะประเมินยากนิดนึง เพราะเราก็ไม่รู้ taste ของเกมเป็นยังไง ลักษณะเกมเป็นยังไงนะครับ แต่ถ้าเขาทำได้จริงๆเนี่ยหุ้นจะกลับมามี อ่า valuation ที่น่าสนใจ เลย ก็คือพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลย เพราะว่าพอกลับไปโตตรงนั้นเนี่ยทั้งในแง่ของตัว พี อี พี จี มันจะลงไปต่ำหนึ่งเท่าและก็เป็นจุดที่น่าสนใจ แต่คิดว่า timing เนี่ยอาจจะเป็นจังหวะที่ต้องรอหน่อยสำหรับภาพของตัวตรงนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเหตุผลว่าทำไม หุ้นมันถึงปิดขึ้นไป ceiling เลยในช่วงวันศุกร์นะครับผมคิดว่ามันอาจจะเป็นในเรื่องของตัว sentiment เพราะว่าในช่วงนี้หลัง เอ็กซ์ เอ เนี่ยประเด็นแรกเลยก็คือหนึ่งก็คือคนกำลังมึนงงกับภาพตัวราคาหลัง เอ็กซ์ เอ อยู่ว่ามันจะเป็นเท่าไหร่ทิศทางไหนนะครับนี่ก็เป็นเรื่องแรกเรื่องที่สองเลยเนี่ยก็คือในเรื่องของตัว Free Float ก็จะเห็นว่าเดิมเนี่ยมันมีแค่หนึ่งร้อยแปดสิบล้านหุ้น เอ็กซ์ เอ มาแล้วเนี่ยหุ้นก็ยังไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับเพราะกว่าหุ้นลูกจะเข้ากว่า Warrant จะเข้ามันก็ต้องใช้เวลาเพราะฉะนั้นตอนนี้มันเทรดอยู่บนหนึ่งร้อยแปดสิบล้านหุ้นแต่ราคาเนี่ยมันลงจากสามสิบกว่าบาทลงมาเทรดกันที่ระดับสิบกว่าบาทต้นๆมันก็จะเป็นช่วงที่อ่าเป็น gap ที่อ่าเรียกได้ว่า Free Float กำลังน้อยความผันผวนของราคาก็จะเยอะ ในการปรับตัวนะครับก็คิดว่าน่าจะผันผวนอย่างเงี้ยไปจนกว่าลูกหุ้นจะเข้าจริงๆหรือว่าไปจนกว่าจะ เอ็กซ์ เอ ด้วยซ้ำไปเพราะถ้าเรามองตรงเนี้ยมันเหมือนกับคล้ายๆการแตกพาเลยก็คือแตกพาแล้วก็มาเล่นกันใหม่ที่ราคาต่ำๆก็มีโอกาสที่จะเล่นขึ้นไปได้แบบนี้เหมือนกันสำหรับภาพ sentiment ที่มันหนุนราคาตรงนี้นะครับ
ครับแสดงว่าณจุดเนี้ยก็อาจจะไม่ได้ถูกแล้วแหละในกรณีที่เป็น base case นะครับก็อาจจะเป็นการคาดหวังในระยะยาวที่มากไปหน่อยนะครับถ้าแล้วสุดท้ายนะครับในแง่ของคำแนะนำนี้มีการปรับหรือว่ามีการ fine tune อะไรไงไหมครับสำหรับ paper ที่จะออกวันนี้ครับ
โอเคสำหรับ report วันนี้เราก็ปรับคำแนะนำลงนะครับจากซื้อลงมาเป็นถือนะครับผมขอแนะนำอย่างนี้ดีกว่าสำหรับท่านที่ยังมีหุ้น YGG อยู่เนี่ยผมว่าถือได้เพราะอย่างที่ผมเรียนว่าอนาคตเขายังดีแล้วก็ยังมี upside ด้วยซ้ำจากหลายๆธุรกิจหลายๆปัจจัยเป็นหุ้นที่อยู่ในเทรนด์เทคโนโลยีอนาคตอีกมันก็ยังเป็นหุ้นที่อนาคตเนี่ยมันผมคิดว่ามันยังไงมันก็ดีแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าถืออยู่ทุนต่ำๆเนี่ยผมว่าถือได้เพราะอนาคตยังไงก็น่าจะมาแต่ถ้าท่านที่ยังไม่มีของตรงนี้ยังไม่มีหุ้นตรงนี้ผมแนะนำว่ารอดีกว่าเนื่องจากว่าราคาตอนนี้มันมันค่อนข้างที่จะ overprice แล้วก็น่าจะมีความผันผวนสูงไปจนกว่าลูกหุ้นเข้า warrant เข้าอย่างที่ผมเรียนก็อาจจะรอสักหน่อยรอจุดที่เป็น good entry point มากกว่านี้นะครับสำหรับท่านที่ยังไม่มี
โอเคก็ได้ข้อมูลพอสมควรนะครับก็ได้เป็น knowledge sharing ด้วยสำหรับวันนี้นะครับก็โดยสรุปนะครับก็สำหรับใครที่มองระยะยาวเนี่ยก็อาจจะถือได้นะสำหรับตัว YGG แต่ว่าถ้าใครมองระยะสั้นราคาอาจจะผันผวนหน่อยแหละถ้าจะเข้าเนี่ยก็อาจจะต้องรอ timing สักนิดนึงแล้วกันอาจจะต้องรอลูกหุ้นอะไรต่างๆเข้านะครับสำหรับวันนี้นะครับในแง่ของ knowledge sharing ด้วยแล้วก็ในแง่ของประเด็นร้อนเนี่ยเราก็มีมาอัปเดตให้ฟังประมาณนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีในในการลงทุนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ